ครับ สวัสดีครับ ช่องหมีพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราพามาที่ตลาดต้นไม้การ์เด้นเซ็นเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูต้นไม้นะครับ ว่ามีต้นไม้อะไรมาลงใหม่ๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมดูนะครับผม ไปครับผม
ครับมาดูร้านนี้นะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านนี้ขายดีทุกวันนะครับ มาดูดอกไม้สวยๆนะครับ ดอกลาเซเลียนะครับ สวยมากเลย โอ้ไฮเดรนเยียก็มีไฮเดรนเยียก็สวย โอ้นี่ดอกใหญ่มาก อุ้ย ไฮเดรนเยียสวยๆมี บีโกเนียบีโกเนียก็สวย มีสีเหลืองสีขาวนะครับ เข็มอินเดียปะการังนะครับ ด้านในก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับสวยๆในร้านนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นิดนึง อันนี้ก็สวย นี่ครับ อันนี้สวยเนาะ สวยมากเลย โอ้ดูตรงนี้สิ อันนี้อะไร ต้น อ้อต้นอะไร ร้าน ดูร้านนี้นะครับ ด้านในก็จะมีต้น อะไรนะต้นคริสต์มาส อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย สวยเนาะ อันนี้คุณนายตื่นสาย ตรงนี้นะครับก็จะมีกระถาง ต้นไม้สวยๆน่ารักน่ารักนะครับ ก็จะมีรูปปั้นอันนี้ก็น่ารักอันนี้เท่าไหร่ อันนี้600 บาทนะครับอันนี้ น้องเต่า400 บาทนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใบสีขาวๆนี่ใบอยู่ที่200 บาทนะครับเนี่ย ก็มีหลากหลายราคานะครับ มาดูร้านนี้ นะครับมาดู ร้านนี้ก็จะมี โชคเก้าชั้นกวักมรกต ขาคิมสันใบสวยๆเงาๆ <laughs> นะครับ อันนี้ยางอินเดียสวยๆใส่ใบสักนะครับนี่ เพชรราชา อันนี้ไม้แบบสวยๆทั้งนั้นเลย
พรุ่งนี้ไปเปลี่ยนกระถางก็แตกกอได้นะคะ
ใบเงาวับเลยนะครับ
โตตามไซส์กระถางใช่ตัวนี้จะล่มๆลำไรค่ะเป็นกลาง
อันนี้อะไรอันนี้เป็นต้นจันผาจีนนะนี่ นี่ฮะ ยางอินเดียแบบเงามากเลย แล้วก็ร้านนี้ก็มีพวก แคคตัสนะครับนี่ อันนี้แคคตัสอยู่ที่3ต้นร้อยนะครับ ร้านนี้ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แคคตัส3ต้นร้อย อันนี้ก็สวย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวก ต้นไม้ ต้นเล็กๆเฟิร์นแล้วก็บอนไซนะครับ ใบเลื่อยก็มี อันนี้กระถาง สวยอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็จะมี มอสขายนะครับ แล้วก็จะมีหินแล้วก็จะมีกระถางแล้วก็บอนไซจิ๋วนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่300 บาทนะอันนี้ก็350นะครับ100 บาทก็มีนะครับ น้องหมูเด้งก็มีนะครับ น้องหมูเด้ง น่ารัก หมูเด้ง ครับ
วันนี้ไม่กลับบ้านเหรอ
แล้วก็จะมีรูปปั้น ของตกแต่งกระถางนะครับ แล้วก็จะมีพวกโฮมอสเตเรีย งานนี้ก็จะมีกล้วยไม้ อันนี้ดอกกล้วยไม้สวย อ๋ออันนี้ก็สวยครับ
ใช่อะนะ
นี่ครับ
ดำเมา
สวย ตรงนู้นก็มี เข้าไปดูหน่อยหนึ่งนะ ดูดิ กล้วยไม้ สวยไหม เยอะมาก นะครับ สวยเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ โอ้โหดูดิ แบบว่าดอกใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็สวย โอ้โห อันนี้ดิ อันนี้สีเหลือง โอ้ ไปครับเดี๋ยวไปดูร้านอื่นนะครับ อันนี้ก็มี หินนะครับหินแม่น้ำ หินกรวดต่างๆนะครับหินโรยหน้ากระถางก็มี แล้วก็จะมีพวก พีทมอสขายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เหมือนดูกล้วยไม้ อันนี้ กล้วยไม้พุ่มกอใหญ่ครับ
ทะเลปากเป็ด สนใจถามได้นะครับ
ครับผม
เข้าไปชมได้ครับ
อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้ดอกเล็กๆ อันนี้เนี่ย ดู อันนี้เหมือนเมื่อก่อนน่าจะเป็น ขายกล้วยไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระถางนะครับ ลาบูบู ลาบูบูน้องเป็ดนะครับแล้วก็เป็นกระถางดินเผา อันนี้ก็น่ารักนะ อันนี้ก็น่ารักครับ แล้วก็จะมี น้ำตกด้วยนะครับ อันนี้ดอกอะไรเนี่ยอันนี้ก็สวยนะเนี่ย ดูสิ แต่ใบเขาด่างก็สวยนะ แบบนี้ก็สวย อันนี้กุหลาบหินใหญ่ๆเลยนะครับ ร้านนี้ดู แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูร้าน ด้านหน้าทางเข้านะครับ นี่นะฮะตรงด้านหน้าต้นเบญจมาศเงินนะครับ แล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนาะ แล้วก็ ต้นคริสต์มาสนะครับ นี่ แบบสวยนะ ด้านในก็มีต้นคริสต์มาส แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชวนชม โอ้โหดูชวนชมนี่ดิ ใบไม่มีมีแต่ดอกอ่ะ เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็มียางอินเดีย ส่วนตรงนู้นนะครับก็ด้านบนก็จะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับแขวนไว้อย่างสวยเลยนะครับ นะครับ เห็นไหม ก็ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ตรง ฝั่งนี้ก็จะเป็น ดอกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว จะแขวนไว้ด้านบนอย่างนี้เลย นะแล้วก็ด้านในก็จะมีหนวดฤาษีต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือนะฮะ ครับ ร้านนี้ก็มีขายกระถางนะครับ ขอมือนะครับ แล้วมีต้นเฟิร์นด้วยนะ โอ้ อันนี้จะเป็นพวกไม้ด่างนะครับร้านนี้ ด้านในจะเป็นไม้ด่างสวยๆเลย แล้วก็จะนี้เป็น ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ก็จะมีพวกสุขสมใจปอง ค้าคาเป็นสันค้านกยูงแล้วก็เข็มอินเดียดอกหน้าวัวนะครับ แล้วก็จะมีมอนเซอร่านะ ร้านนี้ก็จะออกแนว อะไรอะชื้นๆต้นไม้ชื้นๆนะครับ ก็จะมีมอสนะครับแล้วก็พรมอินเดีย เดี๋ยวให้ดูกระถางนี้ นี่ฮะ ก็สวยเนาะ พวกเฟิร์นต่างๆนะครับ เนี่ยชกแล้วชั้นด่างก็มี อันนี้ก็ สวยนะด่างสวยใบสวยนะครับ มอสน้ำอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีมอนเซอร่าด่างนะ โอ้ต้นนี้ขายอยู่ที่600 บาทนะ นี้ทำไมถึงกางร่มให้น้องเขาอะ พรมอินเดียนะครับ กระถางละ80 บาท อันนี้อะไรเนี่ย ก้านดำออสเตรเลียโอ้800 บาทเนี่ย อันนี้ราคาสูงเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ อันนี้ 2,000 น่ะอันนี้อะไรก้านดำ ขนนก อินโดนะครับ ซานาดูก็อยู่ที่150 บาท งาช้างก็กระถางใหญ่ๆนี้ก็คือ250 บาทนะครับ ถ้ากระถางเล็กอยู่ที่120 บาท เฟิร์นโปร่งฟ้ากระถางละ250 บาทนะครับ อันนี้ก็สวยแบบว่าใบเขาจะเล็กๆนะฮะเนี่ย ละเอียดละเอียดหน่อยนึงแล้วก็จะมีพรมอินเดียนะครับ กวักมรกตแล้วก็จะมีพวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็จะมีลูกชุบ ลูกชุบก็สวย นี่นะครับ ให้ดูลูกชุบ อันนี้กุหลาบหิน นี่ อันนี้กุหลาบหินตัวหนอนนะครับ อะโลคาเซีย นี่อะโลคาเซียก็สวย อ่ะ อันนี้กล้วยไม้เนี่ยฮะ ไอ้กล้วยไม้นี่สวย สายเสิร์ช ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีดอกชบา สวยๆเลยดอกชบา มีดอกชบานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู และมีหลากหลายสีนะครับ อันนี้แบบนี้ครับ สวยอยู่นะเนี่ย ดอกเขาสวย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นต้นมะข้าวมะแกงลิงแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพวก ต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมีเฟิร์นหลวงแล้วก็มอนสเตอร่า ก้านส้มนะครับร้านนี้ แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับ โอ้อันนี้เปลี่ยนละเมื่อก่อนตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ จะเป็นแผ่บารมีนะครับวันนี้มาเปลี่ยนเป็น สนน้ำตกนะครับนี่ แผ่บารมีต้นเล็กก็มีนะครับ แล้วก็เบญจมาศเงินก็มีนะครับ โอ้ อันนี้อะไรอันนี้สนจูเนียร์สนจูเนียร์ก็สวยน่ารักเชียว ครับ นี่ไงเฟิร์นโปร่งฟ้านะครับ ก็ทำแบบนี้ก็สวยอันนี้ก็จะเป็นต้นสนนะครับโอ้ อันนี้เหมือนมีคนมาเหมาดอกกุหลาบนะครับ เนี่ย ดูสิ
พันปีกี่ตัง
ดอกกุหลาบเยอะนะ
600
อันนี้ก็สวย อันนี้กุหลาบพันปีนะครับ โอ้อันนี้ก็สวยดอกกุหลาบเนี่ย ดูนี่ในดงดอกกุหลาบเลยนะครับ อันนี้เหมือนเป็นกุหลาบเลื้อยเลย ดอกกุหลาบเลื้อยใช่ปะ เราถึงใส่แบบนี้ไว้นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีแคคตัสนะครับ ก็กระถางละ25 บาทก็สวย ด่างสวยๆเลย อันนี้ก็สวย ครับ
มีตั้งนานแล้ว
ด้านในก็มี สวยๆเลยนะครับเนี่ย นี่ นะ แล้วก็ตรงนี้จะมีอะไรไส้ไผ่สักนะครับ เบญจมาศเงิน แก้วสารพัดนึกนะครับพระแววมยุราก็มี เนาะเดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกโกสน ดอกพวงทองก็สวยนะครับด้านใน เดซี่ก็มีนะ เดซี่ก็สวยแต่ว่าไม่มีดอกกำลังมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสับปะรดสีนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่80 บาท250 บาทก็จะเป็นต้นใหญ่ตรงนี้นะครับสีแดงๆนะครับ อันนี้ก็205 บาท250 บาทเหมือนกันโซนนี้ สับปะรดสี250 บาทนะครับ แล้วโซนนี้ก็อยู่ที่100 บาทนะครับ ตรงนี้ก็120 บาทนะครับแถวนี้ ก็ยาวไปนู่นก็ด้านในก็จะมีอยู่ที่250 บาทด้วยนะครับ ด้านในก็จะมีม้าลายม้าลายก็จะอยู่ที่100 บาทนะครับ ต้นก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะส่วนฝั่งนี้เนี่ย ก็จะอยู่ที่350 บาทนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ก็350 บาทนะนี่200ก็มีนะครับอันนี้ก็จะมี200 450 บาทนะครับ โอเคครับผม นะครับเรามาต่อด้านฝั่งนี้นะครับก็ ฝั่งซ้ายมือ นะครับก็จะมีพวก อะไรนะรูปปั้นนะครับของตกแต่งแล้วก็จะมี พวกดอกไม้ปลอมนะครับ สวยเลยนะครับแต่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น อาณาจักรดอกไม้ปลอมนะครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะมีกระถางซ้ายมือนะครับ นี่อันนี้อาณาจักรดอกไม้ปลอมยังสวยเลย ดูดิ เห็นไหม มีทั้ง อะไรอะ ดอกทานตะวันต่างๆอันต้นคริสต์มาสก็มีนะ เดี๋ยวให้ดูตรงต้นคริสต์มาสใส่กระถางแบบนี้ก็สวย ไม่ต้องกลัวเหี่ยวเลย ถ้าไปทำชั่วคราวก็น่าจะสวยอยู่ อันนี้ก็จะเป็นโทนสี เหลืองๆดอกกุหลาบนะครับ โดนไฟมาแล้วยิ่งสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปตรงดู ฝั่งนู้นต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกเฟิร์นสวยๆเลย ดูโอ้โห อุดมสมบูรณ์มากเลยเนี่ยครับ เฟิร์นสวยๆตรงนั้นเลย นะฮะ นี่เฟิร์นสวยๆเลย ครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ อันนี้อะไร ต้นสา ร้านต้นสานะครับ อันนี้ก็สวยนะนี่ ถ้าแบบนี้ก็สวย อันนี้เหมือนเรืออวกาศเลย นี่ ครับ ด้านในก็จะมีพวกงาช้างแคคตัสเหมือนกันนะ ไปครับ ร้านนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะครับ ก็เป็นพวกไม้ด่างนะครับขิงด่างก็ยังมีเลยนี่ นะครับ แต่ว่า ร้านนี้ ไม้ด่างสวยนะครับ อันนี้ก็สวย นี่ โอ้โหดูดิ หางสิงอัญมณีนะครับ ก็มี อันนี้ก็สวย150 บาทเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ก็150 บาทนะ200ก็มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเฟิร์นเขากวางนะครับ อะไรชายผ้าสีดานี่200 บาทนะครับ ไป ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะซุ้มเหล็กนะครับแล้วก็กระถาง นี่ กระถาง วางหน้าร้านนะครับตรงนี้ก็จะมี อะไรนะไผ่กวนอิมนะครับร้านนี้จะขาย ไผ่กวนอิมไผ่มงคลนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับ เมื่อก่อนโซนนู้นเนี่ยตรงนู้นนะฮะ เรียงยาวไปเลยนะครับ อันนี้ถูกจำหน่ายออกไปบ้างละ เนาะดูโซนนี้ก็มี อันนี้ก็เป็นตอเล็กๆยังไม่ออกใบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ อะไรนะ นี่ อันนี้ก็สวย บอนไซจิ๋วนะครับ แล้วก็ มีโชคเก้าชั้นบอนเซล่านะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมีในส่วนของต้นสับปะรดสี ดูต้นสับปะรดสีต้นนี้ดิ กระถางใหญ่มากอ่ะ ดูดิ โอ้โห นี่ครับ โอ้อันนี้ทำแบบนี้ก็สวย สับปะรดสีแบบนี้ก็สวยนะ นี่ฮะ มา โอเคครับ อันนี้ก็จะมีพวกต้นไม้เล็กๆนะครับ ร้านนี้จะขายต้นไม้เล็กๆจะ ราคาไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ ต้นละ20อย่างงาช้าง งาช้างก็ถูกขายไปเยอะละ แล้วก็ตรงด้านในก็จะมี ลูกชุบก็อย่างเงี้ย ลูกชุบก็มีนะครับลูกชุบอยู่ที่50 บาทนะครับกระถางละ50 บาท แคคตัสก็มีหลากหลายราคานะครับ ก็จะมีทั้ง10 บาท20 บาท35 บาท25 บาทนะครับ เนี่ย เนาะ โอเคครับผม ได้ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากช่องหมีพาเที่ยวไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ